แต่วันนี้มีแว่นอะไรมาให้ดูครับ
อันนี้ขามันหลวมค่ะ
ปัญหาคืออะไรอันนี้
อันนี้เวลาใส่แล้วเวลาก้มแล้วมันก็จะหลุดออกมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลองทำให้ดู
มันไม่กระชับหน้าเห็นไหมคะ
ใส่ให้ดูนะครับ
ค่ะ
อ่ะลองถอดแว่นมา
โอเค
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจาก ราชบุรี
รู้จักร้านผมได้ไง
ดูจาก YouTube ค่ะ
รู้จัก YouTube นะ
ใช่
อ๋อนี่อันนี้ขามันทรงมันน่าจะผิดรูปเงี้ยครับแล้วก็ขาก็ ผิดทรงไปหน่อย เดี๋ยวผมขึ้นไปแก้ให้ เดี๋ยวมาลองอีกทีว่าเป็นไงครับ มาดูวิธีการแก้ของแว่นนี้นะครับ เนี่ยนี่ขามันกว้างเนี่ยขามันกว้างไปมันจะทำให้หลวม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผม ติ๊กไว้ก่อนว่าแค่นี้นะก่อนทำ และอันนี้เป็นเลนส์พลาสติกนะครับ ซึ่งไม่สามารถถอดเลนส์ออกมาได้เวลาทำเสี่ยงมากๆต้อง save เลนส์ด้วยนะครับ หาอะไร ต้องบังหน่อยเลย save เลนส์นะครับเพราะมันแก้การแก้ปัญหามันต้องใช้ความร้อน ลองครับ ปรับแว่นให้เข้าไปข้างใน ให้ให้มันแคบลงอ่ะ ให้ปรับแว่นแคบลงขามันก็จะแคบลงไปเลย อย่างเห็นชัดเจนแล้วแว่นก็จะเข้าทรงมากขึ้นนะครับเมื่อกี้เนี่ยแว่นมันจะแอนแอนนะแอนแอนแอน นี่ปรับให้เข้าทรงเฉยๆนะครับ แล้วก็น้องเขามีปัญหาก้มแล้วตกก้มแล้วตกแก้ตรงนี้ครับปรับปลายขาตรงนี้ให้งอมากขึ้นครับ ไปโดยใช้ความร้อนเหมือนเดิม ปรับปลายขาให้งอมากขึ้นนะครับ แล้วทำข้างนี้เนี่ยพอเราปรับข้างนี้ไปข้างนี้จะกระดกเลยแล้วเราปรับข้างนี้ให้ให้งอเท่ากับอีกข้างหนึ่ง ปรับให้งอมากขึ้นนะครับ ให้ไปเท่ากับข้างเมื่อกี้เลย อีกนิดนึง ขาซ้ายขวาเท่ากันแล้ว เนี่ยจากเมื่อกี้นะครับ ก็ขาเข้าไปประมาณ เซนครึ่งถึงสองเซนนะ ประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนนะก็ผมว่ากำลังสวยเลย เดี๋ยวลงไปให้น้องลองดูครับว่าดีขึ้นแค่ไหนครับ เอาโอเคอันนี้ผมปรับแว่นเสร็จแล้วให้น้องลองดูครับว่าเป็นไงบ้างครับ
ได้ แต่ก้มก่อน ไม่หลุดแล้ว
เป็นไงบ้าง
โอเค
แน่นเลยนะ
เออทีนี้ใส่ได้แบบตลอดตลอด
ตอนแรกเห็นมาแล้วก้มแล้วหลุดเลย
ใช่ค่ะว่ามันหลวมมากอันนี้คือมันไม่หลวม
นี่กระชับพอดีนะแน่นไปไหม
ไม่ค่ะ
หลวมไปไหม
ไม่พอดีแล้ว
พอดีนะ
นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการโอเค
โอเคไหมเจ้าเยี่ยมไหมพอใจไหม
พอใจค่ะ
พอใจไหมครับเจ้าเยี่ยมไหมครับเจ้าเยี่ยมโอเคขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยม <laughs> เฮ้ยอันนี้ดีจริง
เอาโอเคโอเคเก็บได้เลย
นี่แหละคือสิ่งที่หนูต้องการ
เนี่ยคนนี้ก็ใส่ได้ปกติแล้ว
ใช่เพราะเวลา